โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV นะ วันนี้เราจะไปเล่นตำแหน่งโรมมิ่งกัน เขียนบอกให้เรารอ ช่างแม่งกูไม่รอไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยกูตีน แม่งกูจะตกแพทหนึ่งอยู่แล้วไอ้เหี้ยเจอแต่อะไรไม่รู้ วันนี้ตำแหน่งโรมมิ่งเราจะเล่นอารูดิน อารูอิน อารูอินด้วยป่ะ ปั๊บ เรียกเป็นโรมมิ่งเลยครับ support จัดไป จะเล่น support ส่วนอันนี้เป็น flicker rune Arduin ก็ประมาณนี้นะ มันจะได้มีเด้งเลือดหน่อย ของเซตผมจะไม่เอาสนับสนุนครับ โอเค ไม่อยากได้สนับสนุนก็ไม่เอา โอเคนะครับ แล้วก็ตัดกันมาในเกมเลย ตอนนี้ท่านอารูอินผู้นี้ กำลังวิ่งไปเพื่อเช็คป่า ฝั่งตรงข้ามผม เล่น support ที่ดี คือเลนของ support มันจะเป็นเลนแม่น้ำก็คือน้ำกลางเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันเล่น support มันก็เลยเอาแก๊กมา ไอ้เหี้ยนี่มันก็มาดูเหมือนกัน เดี๋ยวมันจะเอามันก่อน มันจะไปตัดปั๊บไม่ได้ มันดึงปั๊บ ดึงปั๊บ ดึงปั๊บ ต้องกันไว้นิดนึง เฮ้ยมึงไปเคลียร์ creep ดิ mage แล้วมึงจะเกิดไหมไม่เคลียร์ creep ตูมเลย สวัสดีครับท่านแก๊ก <laughs> วิ่งผ่านโง่ๆเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ ไอ้เหี้ยเวลกูยังหนึ่งอยู่เลย skill เพิ่มเกราะกูยังไม่ได้เอานกเอานกเอานกสวย ได้นก ลาดนกมาได้ เพิ่มเกราะปั๊บไม่ได้แดกกูหรอกมึงอะ เอาไหมอะมึงเอาไหมอะเอาไหมอะ เอากูไปลาด creep เฉย ลาด creep carry อะโทษที มันก็จะช่วยนิดนึงแต่มันแรงเกินไป โอ้ โนโนแก๊ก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 ถอยมาเดี๋ยวมันดึงเข้าป้อมถอยกูบอกให้ถอยกูบอกให้ถอยไงกูกันไว้เร็วๆ เอาไหมมึงเอาไหมแก๊กแก๊กมึงเอาไหมโอ้โห carry ช่วยแก๊กไว้ ถอยก่อน ต้องเสีย flicker ครับจังหวะนี้ไม่งั้นอาจจะโดน stun ไป แต่ว่าแก๊กมันอาจจะดึงหัวออกนอกป้อมก็ได้ ต้องกันไว้ เสียคิวตอนแรกไม่ดิ no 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 กูถอยกูถอย โอเค ให้เพื่อนยื้อไปนิดนึงเดี๋ยวเราไปเติมเลือดก่อน โอ้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูจะตายแล้วล่ะ ต้นเกม Arduin มันไม่ถึกครับต้องเข้าใจ สอแววแพ้ละ อันนี้เป็นวันสุดท้ายครับพรุ่งนี้เขาจะอัปเดตละ คือมันส่อแววแพ้แล้วทุกคน ดูดิ มันส่อแววแพ้ละ คือแบบโอ้โห เรียกว่าอะไรส่อแววแพ้ตั้งแต่ต้น นี่คือเราต้องเคลียร์คลิปนะ ดูแวนโอ้โหเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนสวยสวยสุดยอด สตันโชว์ เปิด skill 2เอาดึงดูดใครดูดใครเอาแล้วมากันเยอะมาก ทุบเอา โดนเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคสวย ฮิวเดี๋ยวมาดิแก๊กวิ่งหนีแก๊กวิ่งหนีว่าไงตามแก๊กปั๊บ skill 1 stun ป้าบเข้าไปเรียบร้อย ชิวจัดครับผม ให้แวนเคลียร์ creep ต่อฮะแวนจะได้เกิด ช่วยสักนิดนึง คือเวลาเราใช้ skill 2เนี่ยมันจะเป็น true damage นะครับ โอ้ยอดตีป้อมไป ขอสักป้อมแล้วกัน แวนมาถอยมาก่อน เดี๋ยวถ้าผมจะเปิดให้ผมเปิดมาดิ เอานะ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  ปังเข้าไปใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งเข้าเดี๋ยวแตก เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ โนโนถอยมาก่อนเพื่อน ถอยบอกให้ถอยบอกให้ถอยบอกให้ถอยไงเจอท่าน Arduin ผู้นี้เข้าไป2 kill 3 kill โอเค จริงๆคือเล่น support เดี๋ยวไปหาลาดเพื่อนฮะเดี๋ยวเพื่อนไม่เกิด เดี๋ยวมันแย่เดี๋ยวมึงโดนแก๊กดึงเฮ้ย สวยไม่ได้แดกกูหรอก เพื่อน เพื่อนไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวมันแตก เดี๋ยวมันแตกหมูไม่ต้องเข้ามา ท่าน Arduin ผู้นี้เก็บไป2 kill แล้ว โอ้ชิวจริงๆ มากี่ของเด้งเลือดกูได้แล้วมา ประเทศไทยใครก็ได้ ถ้ามันดึงกูเข้าป้อมนี้แตกเลยนะ ได้ stun เอามัน stun ผม ทุบเข้าไปกินลอยไปดี ท่าน Arduin ผู้นี้ ไม่ได้ครับเราต้องเอาคลิป โนโนเดี๋ยวมันดึงสวยเอาดึงกูก็สวยดิ ดึงกูอย่างนี้ก็สวยดิถอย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 โนกูแตกไม่เป็นไร โลกีมันล็อกโอ้โห และเรียนบนป้อมแตกเชื่อผมไหมป้อมแตก แตกป้อมแตกเอาไม่มีคลิปมาเอาคลิปมาแล้วแตกแน่ป้อมบน จะแตกหรือเปล่า ป้อมบนจะแตกเพื่อนกันไว้กันไว้รอกูฟื้น โน่โอเคกันไว้ด้วงไปฟาร์มต่อ โอ้โนคือ Arduin ที่กูเลือกมานี่เพราะ skill มัน cooldown ไว้นะ แก๊กมันพยายามจะเอาให้ได้เลยวะ เอาหัว มึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอเอามึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ มาดิเอาดิลองดิลองดูดิถอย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  ถอยมาก่อนถอยมาก่อน เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเดี๋ยวช่วย carry เคลียร์คลิปก่อน carry มันจะแรงกว่าเพราะฉะนั้นปล่อยเข้าไป เราตีแค่ทีสองทีก็พอ โน่และแก๊กมึงอยู่ในป้อมเนี่ยนะไม่ได้แดกมึงง่ายๆหรอกมึงอะ มึงเอาไหมอ่ะมึงเอาไหมอ่ะตีป้อม ตีป้อมตีป้อม no no fucking สักหน่อยไหมอ่ะ สักหน่อยปะล่ะถอยถอยนั่นไง แตกเลยเพื่อนกู อุตส่าห์พยายามจะบังให้ละแต่มันหลุดโค้ง โอ้ยตายกูตาย กูตาย no no กูแตก no จะไม่ดึงกูออกนอกป้อมใช่ไหม no ไอ้เหี้ยมันกวนตีนจังวะไอ้สัตว์เอ้ยและป้อมบนเฮ้ย แตกป้อมบนแตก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 หมดเลยมึงอะ เอาดิคนนึงไม่เข้าเหรอเฮ้ยสวยเข้าแตก แตกเอามัน โอ้โห โอ้โห อืม อืมอืมแตกหมดป้อมกูแตกหมดสองป้อมแตก จริงๆมันแค่อยู่ในป้อมก็ได้นะไม่ต้องเปิดเข้าขนาดนั้น เห็นไหมแล้วมันก็ตาม เชื่อผมไหมมันจะโดนลุมตีถ้าคนมายืนเยอะแล้วมันไปตามอย่างเงี้ยลองไปโดนลุมตีเด้อเร็วๆเมดมาเอาคลิป เดี๋ยวไม่ โอ้ยมันตายกันอีกแล้วแพนด้า มึงเอาใช่ไหมแพนด้า ชูก้ามึงเอาใช่ไหม อยู่ไหนไอ้สัตว์ชูก้า ไอ้นี่ใช่ไหม อยู่ไหนวะไม่เห็นมีเลย เฮ้ยมันลงมา ต้องไปดักนิดนึง ด้วงโนด้วงด้วงโนโนด้วงดู โนด้วงโน โลกิโลกิโลกิ อิสตันโช เพื่อนเพื่อนเพื่อนไอสัตว์ถ้ากูรู้ว่าจะเจอแก๊กกูสกัดมาดีกว่า จะได้แก้ทางอันติมัน โอ้ยไปโดนชูก้ากระทืบตายตอนไหนวะเนี่ย เอาดาร์กว่ะ ไม่ใช่ดาร์กพูดผิดไม่ใช่ดาร์ก เพื่อนด่วนเลยพากูมาลัดด่วน ด่วนด่วน ด่วนกูขึ้นแมปให้แล้ว เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเข้าดิเฮ้ยเดี๋ยวก็แตกหรอก บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไง บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไงบอกว่าอย่าเพิ่งเข้า สักหน่อยไหมอะ หน่อยไหมมันเปิดวงแต่มันไม่อยู่ในวงฮะ มึงล็อกให้กูเหรอ ล็อกกับใครไอ้สัตว์ไม่ได้แดกมึงง่ายๆหรอก ดึงโชว์เลย กูกลับบ้าน โนแพ้ แพ้กู โน โนอย่าเพิ่งเข้าโนป้อมป้อม แตก แตก แตกไอ้สัตว์แตก กูอยากเอาคืนว่ะนี่มันกวนตีนกูมากเลย มันเคยเกมพลิกปะ เอาป้อมเลยเชื่อกู แต่กูไม่แทงให้นะ กูไม่แทงให้นะ โอ้ยคลิปมันก็วิ่งเข้าไปติดป้อมตายหมดไอ้เหี้ย ป้อมแม่งเลย กูไม่ช่วยได้เหรอเพื่อนไอ้เหี้ยใจเย็นดิเฮ้ย ตายหมดเลยคราวนี้โอ้ยแล้วมันก็ออกเพื่อ ดีเหมือนกันถ้ามันออกฮะผมจะได้ไม่เสียดาวเพราะมันจะได้แต้มลดดาวเอาแล้วมึงไม่ออก ทำไมมึงไม่ออกเหรอเพื่อน มึงเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวป้อมแตก อุ้ย นี่เราเจอแล้วแวน เอาเหรอ ไม่มีใครมาเอาคลิปด้วยนะ มันจะหิวกันมากเลย สั่งรวมมาเลย เดี๋ยวไอเปิดเองไม่ต้องห่วง โน โนอย่าเข้าโนอย่าเข้า สตันโชว์ แพนด้ามันมาเอาป้อมนี้แน่ฮะต้องระวัง เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะแพนด้า เอาด้า ไอ้เหี้ยแพนด้าดิ ช่างมันไม่ได้เป็นไร ไอ้พวกเคียนี่ก็ได้ ไอ้พวกเคียนี่ก็ได้ no fucking <laughs> กูหนีก่อน สวัสดีแก๊กไม่ได้แดกกูหรอก กูเข้าเองเอาไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอา ไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอามาดิ เคลียร์คลิปก่อน เอาโลกิปั๊บโอ้โหตัดสวยปั๊บสตันสตันสวยแตก ทำไมเฟรมมันตกวะ มันไม่ได้เล็งกูผมถึกมันไม่เล็งกูแน่ มันถึกไงมันถึก แตกดิ เจอท่านโลมผู้นี้ แวนไอสัตว์กวนตีนนะมึง พี่เอาป้อมโชว์ดิ เอาขาป้อมแล้วก็ตีป้อมสวย เอาป้อมโชว์ดิเพื่อน โนโนไม่ต้องเข้าไอ้เหี้ยป้อมแรง มันไม่ได้ มันมากันป้อมแล้วมันไม่ได้ หลอยก็ฟ้าก็ตีนานอีก ป้อมนี้ก็ได้เว้ย ไอ้เหี้ยทำไมป้อมมันถึกจังวะ เฮ้ยเกือบโดนป้อมตีตายแล้วกู เกมจะพลิกหรือเปล่า พลิกวิกฤตที่เป็นโอกาสเพราะโลมผู้นี้ผู้เดียวตอนบวก ใครเล่นโลมมันถึงต้องหัดเปิดให้เพื่อนนะ จะไปถอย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 สั่งถอยมาก่อน มันจะเอาอ่ะเข้าไปช่วยก่อนโอเคเดี๋ยวเขาตาม เดี๋ยวกูตามไม่ต้องห่วงกูตามแน่ ตามแน่ ตายไหม ตายตายหมด เอาฝนจะตกอีกแล้วฝนมันตกให้ทุกวี่ทุกวันเลยตอนกูอัดคลิปเนี่ย ถือว่าคือพรุ่งนี้มันก็จะ เรียกอะไรมันจะอัปเดตแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นอะไรมากโนโนมันจะดูดกูคาป้อม จะดูดกูคาป้อมถอยมาเฮ้ยเดี๋ยวโดนดึงนะเฮ้ย พยายามพยายาม พยายามกดมัน กดมันเอาไว้ ตูม โลกิ จริงๆมันก็ไม่ใช่โลกิหรอกนะแต่เรียกมาตั้งแต่4 ปีก่อนที่ผมเคยเล่นนะ จริงๆคือไปแทงป้อมผมแทงไม่ได้นะถ้ามีเพื่อนคอยตีได้อยู่ คุบเข้าไปไม่โดน โดนก็แปลก เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหม อู้โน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 กูโดนจ้ากูแตก ถอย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 เดี๋ยวเกมพลิกถอยก่อนเดี๋ยวเพิ่งบวกเดี๋ยวแตก เฮ้ยมึงอย่าวิ่งดิแวนคอยกันป้อมไว้โอเค โอ้โหแล้วมึงบวกเข้าอย่างนี้ถ้ามึงแตกใครจะกันป้อมนะเฮ้ย เย่คอยกันป้อมไว้นั่นไงแตกเรียบร้อย จบเกม จบเกมครับเรียบร้อยแตกหมด แตกหมดเลย เรียบร้อย ไอ้เหี้ยกูจะลดจากแพลตินัม1อยู่แล้วเนี่ย โอเคครับผมตัดคลิปนี้ก็น่าจะไม่ชนะแล้วแหละน่าจะแพ้ โอ้ยเหนื่อย โอเค แต่คลิปนี้มีแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า โอเค เฮ้ยเหนื่อย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะตกแพท1อยู่แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะอัปเดตแล้วไม่เป็นไร เพราะมันจะอัปเดตแล้วใช้เวลาไม่นานหรอก <laughs> แต่กูโคตรเหนื่อยเลย อย่าให้กูเจอนะ ไอ้พวกเคี้ยแก๊กเนี่ย ไอ้เคี้ยแก๊ก Arduin แม่งโอ้ย ตกแพทหนึ่งหรือเปล่านี่กูเนี่ย จะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะ เออ จะเอาแต่ตกอย่างเดียว โอเคฮะ เรามีเพื่อนออกฮะ เราก็เลยได้ไอ้นี่ เรียกว่าอะไร ไม่ใช่เพื่อนออกหรอก แต่เขาเคยออก แก๊กบอกผมเป็นศัตรูที่แข็งแกร่ง ไอ้เหี้ยทั้งถึกไง เออ แต่ว่าก็ไม่รู้อ่ะ ไปละฮะ